กลับมาช่วงนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีอยู่ด้วยกันต่อกับนิวข่าวค่ำนะคะ ช่วงนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของแกนนำผู้ชุมนุมกันหน่อยนะคะ วันนี้เพนกวินพร้อมกับไผ่ดาวดินค่ะ ก็ไปรายงานตัวตามหมายเรียกที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ แต่ปรากฏว่ามีการเผาหมายเรียกกันที่หน้าโรงพักกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศชุลมุนในช่วงต้น แล้วก็บอกว่าไปที่ไหนก็ตามเนี่ยจะปราศัยที่นั่นทุกครั้งนะคะ ที่สภ.เมืองขอนแก่น คุณจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดิน พร้อมด้วยนายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวินและแกนนำกลุ่มขอนแก่น เข้ารายงานตัวตามหมายเรียกของสภ.เมืองขอนแก่นนะคะ ซึ่งจะเห็นบรรยากาศนี่เป็นก่อนรายการรายงานตัวนะคะ ก็มีการเผา เหมือนกับเผาหมายเรียกเป็นการแสดงออกถึงการกดขี่เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในการแจ้งข้อกล่าวหา บอกเลยว่าทุกสถานีที่ได้รับหมายเรียกเนี่ยนะ จะไปปราศัยทุกที่และจะไม่ยอมรับอำนาจของเผด็จการค่ะ
เผาจากด้านบนนะฮะ
กำลังครับกำลังกำลังกำลังครับ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจัดจ้า นะฮะ
เพราะนี่คือสัญลักษณ์ของการคุกคามประชาชน ตัวหนังสือทุกตัวหนังสือคือการริดมือนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะทำลายสัญลักษณ์เหล่านี้ แล้วเราก็จะไม่ยอมรับกระบวนการใดๆทั้งสิ้นที่มันเกิดขึ้น เพราะตั้งแต่แรกแล้ว คุณไม่มีความชอบธรรมที่จะมาร่างกฎหมาย คุณรัฐประหารมาคุณฉีกรัฐธรรมนูญคุณไม่มีความชอบธรรมที่จะร่างรัฐธรรมนูญ พวกเรามีความชอบธรรมที่จะไม่ยอมรับกฎเหล่านี้ เพราะนี่มันไม่ใช่กฎหมายนะครับ นี่มันคือกฎที่เขาออกมาเพื่อพวกพ้องเขา กลไกต่างๆออกมาเพื่อพวกพ้องเขานะครับ
อืมทำการเผาหมายเรียกไปแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นคุณไผ่ดาวดินก็เผาเหมือนกันนะที่จังหวัดขอนแก่นแต่ของคุณเพนกวินเนี่ยเผาเสร็จก็เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนนะคะคุณเพนกวินบอกเพิ่มเติมด้วยว่าบอกว่ามันมีหมายเรียกเนี่ยออกมาเรียกแต่ว่าเรียกผิดคนที่เรียกผิดคนที่ว่านี้เขาชื่อเฟรมนางสาวปิยดามาเทียนคือไม่ได้มาชุมนุมแต่กลับมีหมายเรียกนะคะซึ่งหลังจากที่ทั้งหกคนเนี่ยผ่านการปราศัยแล้วก็เข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาข้อกล่าวหาที่ว่านี้ก็คือร่วมกันจัดให้มีกิจกรรมซึ่งมีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากในลักษณะมั่วสุมหรือมีโอกาสติดต่อสัมผัสกันง่ายชุมนุมทำกิจกรรมหรือว่ามั่วสุมกันณที่ใดๆในสถานที่แออัดหรือกระทำการดังกล่าวอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยหรือในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคกระทำการหรือดำเนินการใดๆซึ่งอาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งอาจจะเป็นให้เกิดเหตุโรคติดต่ออันตรายหรือโรคแพร่ระบาดออกไปฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ นักเรียนจากสามโรงเรียน มีโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล โรงเรียนสตรีราชินูทิศ และหมากแข้ง ทำกิจกรรมเสียงบริสุทธิ์บนกระดาษขาวค่ะ อย่างกรณีของโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลเนี่ย มีการเหมือนกับว่าไปพบเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบขับรถกระบะเข้ามาแล้วก็สังเกตการณ์นะคะแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีรถที่มีอุปกรณ์สำหรับพ่นยากันยุงสองคันเข้ามาภายในโรงเรียนก่อนจะมีการพ่นยารอบโรงเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เตรียมจะจัดกิจกรรมก็เลยต้องวิ่งหนีกันหลบกลิ่นควันนะคะซึ่งทางคุณครูก็บอกรายละเอียดบอกจริงๆไม่ได้ห้ามนะชื่นชมว่าเป็นสิ่งดีก่อนหน้านี้นักเรียนก็แจ้งการชุมนุมแล้วแต่ไม่ชัดเจนส่วนเรื่องของรถฉีดพ่นเนี่ยจริงๆไม่ใช่ของตำรวจนะคะคือเป็นการประสานงานกันกับหน่วยงานสาธารณสุขไว้อยู่แล้วซึ่งปกติเขาก็จะมีวงรอบมาฉีดพ่นประจำเทอมเทอมละ สองถึงสาม ครั้งรวมถึงวันนี้ด้วยค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของการแสดงออกทางการเมืองนะคะ ล่าสุดเองทางเพจ Facebook เยาวชนปลดแอกเขามีการโพสต์หมายเรียกค่ะ พอไปนั่งอ่านดูดีๆ ใช้นิ้วไล่เลียงดูดีๆ เขาบอกว่ามีรายชื่อของเด็กนักเรียนวัย สิบเจ็ด ปีร่วมอยู่ด้วย และนี่ก็นับเป็นครั้งแรกกับการดำเนินคดีกับเด็กนักเรียนชั้นมัธยมด้วยนะคะ เพจ Facebook เขาโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพภาพนี้แหละค่ะ แล้วก็บอกว่าเป็นการออกหมายเรียกลุกลามมายังเยาวชน แม้แต่ผู้ที่เป็นนักเรียนมัธยมแล้ว โดยเพจ Facebook ราชบุรีขอตีกับเผด็จการ รายงานว่าจากการชุมนุมเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา ตำรวจออกหมายเรียกไปยังนักเรียนนักศึกษากว่า ห้า คน หนึ่งในนั้นเป็นเด็กนักเรียนอายุ สิบเจ็ด ปี ก็นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่การชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกที่มีการออกหมายเรียกมายังนักเรียน โดยข้อหาก็มีทั้งฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน พรบชุมนุมสาธารณะ ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ซึ่งทางเพจยังได้มีการบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเหตุใดการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเพื่อจะเรียกร้องอนาคตที่ดีกว่าของเยาวชน ซึ่งเป็นสิ่งที่รับรองเอาไว้ในรัฐธรรมนูญที่เผด็จการคสช.เขียนเอาไว้เอง ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ว่าสามารถกระทำการได้ จึงนำมาซึ่งการออกหมายเรียกมายังเยาวชนในครั้งนี้ พร้อมกับตั้งเครื่องหมายคำถามด้วย แล้วก็บอกว่าหยุดทำให้ประเทศมืดมนไปยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ ด้วยการปิดปากเยาวชนไม่ให้เรียกร้องอนาคตที่มีแสงสว่างหากเรายังมีโครงสร้างที่บิดเบี้ยวอย่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ หากเรายังมีรัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชนเช่นนี้ อนาคตที่จะมีแสงสว่างของประเทศนี้ คงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง ซึ่งพอโพสต์นี้ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็น รวมถึงมีคนกดแชร์ไปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ส่วนคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหนึ่งในนั้นคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ได้มีการเขียนข้อความแล้วก็แสดงความคิดเห็น บอกว่าเหตุเกิดที่ราชบุรีเป็นครั้งแรกที่มีการดำเนินคดีกับนักเรียนระดับมัธยม จากการใช้สิทธิ์ในการแสดงออกทางการเมือง น่าจะเป็นรัฐบาลแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการใช้อำนาจแบบนี้ค่ะ
หลังจากเมื่อวานที่ทางแกนนำเขาประกาศนัดชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ก็มีการทำเรื่องขออนุญาตทางสถาบันไป ปรากฏว่าล่าสุดมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้จัดการชุมนุมในมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นคุณเพนกวินก็ยืนยันจะจัดที่เดิมค่ะโดยในรายละเอียดของแถลงการที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำออกมานะคะ ก็บอกว่าการขออนุญาตของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนั้นยังไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามประกาศเรื่องแนวทางการอนุญาตจัดชุมนุมทางการเมืองของนักศึกษาในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยฉบับลงวันที่ สาม กันยายน ซึ่งทางสถาบันเนี่ยเขากำหนดแนวทางมานะคะว่าจะต้องทำแบบนี้ในการจัดชุมนุมทางการเมืองของนักศึกษาทุกกลุ่มถ้าจะจัดในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ต้องทำตามประกาศนี้เพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องสิทธิเสรีภาพและความรับผิดชอบภายในขอบเขตของรัฐธรรมนูญและกฎหมายและการเคารพความเห็นต่างตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งในรายละเอียดก็บอกว่าจะต้องควบคู่กับการดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยของนักศึกษาเพื่อให้การใช้ประกาศนี้เป็นไปโดยเสมอภาคสำหรับนักศึกษาทุกกลุ่มจึงไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จัดกิจกรรมจนกว่าจะมีการปฏิบัติตามประกาศโดยถูกต้องซึ่งล่าสุดนะคะคุณเพนกวินก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook บอกว่าแม้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยจะไม่อนุญาตเราก็จะจัดชุมนุมที่ธรรมศาสตร์กันต่อไปเพราะธรรมศาสตร์เป็นของประชาชนไม่ใช่ของขี้ข้ารับใช้เผด็จการไม่กี่คนค่ะ
ค่ะแกนนำก็ยังยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าจัดการชุมนุมกันต่อไปคราวนี้หลายคนก็เลยเป็นห่วงคุณนุ่นบอกว่า สิบเก้า กันยายนนี้มันจะเกิดความรุนแรงขึ้นไหมในการชุมนุมหรือว่ามีความยืดเยื้อด้วยหรือไม่ขณะที่เรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะท่านผบตรบอกแล้วกำชับเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าให้มีความอดทนแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรงด้วยค่ะเรื่องนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้เปิดเผยถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมรับมือในการชุมนุมใหญ่ในวันที่
อืม
สิบเก้า กันยายนนะคะบอกว่าหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าจะมีการชุมนุมในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เบื้องต้นรับทราบว่าภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เท่านั้นส่วนที่แกนนำระบุว่าหากมีคนมาร่วมเป็นจำนวนมากจะใช้พื้นที่สนามหลวงจะอนุญาตหรือไม่นั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนแต่เบื้องต้นแจ้งเพียงว่าจะชุมนุมในธรรมศาสตร์ดังนั้นหากมีการเคลื่อนก็ต้องคุยกันหน้างานอีกครั้งหนึ่งไม่สามารถบอกอะไรได้ในตอนนี้ซึ่งก็ต้องพิจารณาในหลายปัจจัยค่ะต้องดูว่ามาแล้วปลอดภัยอะไรหรือว่าปัจจัยอีกหลายอย่างโดยการดูแลของตำรวจตอนนี้เองบอกว่าห่วงเรื่องของมือที่สามแล้วก็หลีกเลี่ยงการประทะกันระหว่างตำรวจและผู้ชุมนุมค่ะ
ว่าถ้ามาแล้วมันปลอดภัยหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องดูมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับครับ ก็ต้องดูเขาต้องยื่นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว ตอนนี้เขายังไม่มายื่นนะครับครับผมเท่าที่ทราบนะครับ ก็มันมีหลายปัจจัยนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าในสิ่งไหนที่เป็นเป็นส่วนของเขานะครับเราก็ต้องอนุญาตเข้าไปนะครับ อันไหน ก็ให้เจ้าที่อดทนอย่างเดียวนะครับ อย่าใช้ความรุนแรงนะครับท่านนายกเองท่านก็เป็นห่วงตรงนี้อยู่แล้วครับในเรื่องการ มีการปะทะกันหรือ ยื้อยุดฉุดกระชากกันเนี่ยปกติเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงอยู่แล้ว ตำรวจไม่สร้างเงื่อนไขแน่นอนนะครับรู้อยู่แล้วว่า ผู้ชุมนุมเป็นอย่างไรนะครับ เราระวังตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องต้องอยู่ที่การพูดคุยด้วยนะนะครับ คือทุกม็อบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแกนนำมามีคนประสานกันอยู่แล้วนะครับอันไหนได้อันไหนไม่ได้หรือยังไงก็ว่ากันครับเราเราอารุ่มอร่วยอยู่แล้วนะครับ เราก็กังวลอยู่แล้วนะครับในมือที่สามเนี่ย นะครับยังไงเราก็ต้องถ้ามีหรือไม่มีเนี่ยผมว่าไม่มีจะดีกว่าแต่เราก็ต้องป้องกันอยู่แล้วในมือที่สามไม่ว่าม็อบไหนก็แล้วแต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้คู่ขัดแย้งอยู่แล้วเราต้องดูแลอยู่แล้ว
ผู้สื่อข่าวถามคำถามแบบรัวๆเลยนะคะแล้วก็ถามกันต่อด้วยบอกว่าจากการข่าวเนี่ยมีการระบุเลยมาไว้ว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการชุมนุมแบบธรรมดาหรือว่าจะมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังด้วยหรือไม่เรื่องนี้ท่านผบตรก็บอกว่าก็ยังไม่ขอเปิดเผยแต่ว่ารู้ตัวละครแล้วว่าใครทำอะไรอย่างไรแล้วก็แบ่งหน้าที่กันอย่างไรตอนนี้ก็ขอฝากทุกม็อบให้อยู่ในกรอบของกฎหมายจะดีที่สุดค่ะซึ่งวันนี้เองท่านผบตรก็ไปพบกับท่านนายกที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะระหว่างที่กำลังตอบคำถามผู้สื่อข่าวอยู่จู่ๆท่านนายกเดินมาพอดิบพอดีเลยแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันหน่อยว่าท่านผบตรกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวท่านนายกเดินมาพอดีจะเป็นอย่างไรชมกันค่ะ
กรอบของกฎหมายนะครับอยู่ในกรอบของกฎหมาย ดีที่สุดนะครับ ในท่านนายกมอบให้ผมมาชี้แจงผู้สื่อทุกท่านนะครับครับ
ผบคะถ้าเกิดว่าการประเมินของหน่วยข่าวเนี่ยค่ะการชุมนุมเนี่ยวันที่สิบเก้าเนี่ยจะมีจำนวนมากกว่า ห้าหมื่น คนอย่างที่ทางแกนนำกลุ่มนักศึกษาเขาบอกไว้ว่าถ้าเกิน ห้าหมื่น คนเขาจะขยับเข้าไปในสนามหลวงให้ได้ตรงนี้เนี่ยทาง ตำรวจ
คือจะกี่คนก็แล้วแต่ผมว่าถ้าเขาตั้งใจขยับเนี่ยเขาก็ขยับ นะครับ แต่ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับ กฎหมายเนี่ยผมบอกทุกครั้งนะครับ กฎหมายถ้ารับรับหนึ่งแล้วมันก็ต้องไปสองสามสี่เนี่ยมัน นะครับก็ไม่อยากเห็นน้องๆทุกคนอยู่ในสภาพแกนนำในอดีตที่ผ่านมาต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ ก็ฝากเป็นข้อคิดแล้วกันข้อห่วงใยจาก จากผมหรือจาก ตำรวจนะครับ ผู้ถือผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ
จังหวะที่ท่านนายกเดินมาก็ผายมือบอกว่าให้ท่านผบตรเนี่ยรับผิดชอบไปเลยนะคะ
เออ
ซึ่งท่านผบตรเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการไปพูดคุยกับแกนนำในการชุมนุมนะคะนักข่าวก็เลยถามแล้วจะพูดคุยกันรู้เรื่องไหมท่านผบตรก็บอกว่ารู้เรื่องไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องคุยแต่หากอยากให้บ้านเมืองวุ่นวายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าจะคุยกันได้พร้อมกับย้ำนะคะว่าท่านนายกก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยอดทนจึงไม่ได้มีการใช้แผนอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นการดูแลความปลอดภัยตามปกติค่ะนักข่าวก็เลยถามต่อบอกโอ้โหการชุมนุมครั้งนี้เป็นการวัดกำลังก่อนเกษียณอายุราชการด้วยหรือไม่ท่านผบตรก็บอกปฏิเสธนะคะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเป็นงานปกติของตนเองอยู่แล้วแล้ววันชุมนุมเนี่ยตนเองก็จะไปอยู่ในพื้นที่ด้วยแล้วก็จะไม่หายไปไหนด้วยค่ะ
อืม